ยอมรับค่ะว่าคุยกันถึงเรื่องแต่งงานบ้างแล้วค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มแดนวรเวชกับแพทตี้ อังศุมาลิน ซึ่งงานนี้ค่ะได้ควงคู่กันมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ เผยว่าขอบคุณทุกคนที่คอยถามเรื่องข่าวดี รับปากไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ ถ้าจะรู้ก็คือเซอร์ไพรส์เลย รับนะคะก็มีคุยเรื่องงานแต่งบ้างนิดหน่อย ทางด้านหนุ่มแดนค่ะแย้มว่าวันเกิดแพตตี้ในวันที่ 13 ที่จะถึงนี้ เตรียมของขวัญวันเกิดไว้ให้แล้ว เผยว่าตอนนี้แบ่งเวลาได้ดีกว่าแต่ก่อน ส่งผลให้ความรักแฮปปี้ขึ้นค่ะ
งานหนักนิดนึงแล้วแบบว่าโลกทั้งใบของเขามีงานซะส่วนใหญ่ ก็มีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบทุกอย่างลงตัว
ถามว่าเมื่อไหร่ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาก่อนนะครับ ว่าแบบว่าคอยถามไถ่เรื่องความรักกันแต่ว่า จะเมื่อไหร่เนี่ยมันจริงมันบอกไม่ได้จริงๆนะถ้าบอกมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์กันทุกคนแล้วก็ แต่ว่าพอบอกเนี่ยก็จะรู้พร้อมๆกันในคราวเดียวกัน
มีคนในวงการเขาพาเลทกัน
พาเลทของแต่งงาน
พาเลทกันเซอร์ไพรส์
ผมก็ต่อคิวเขาก่อนนะครับ ให้เขาพาเลท
คิวเราไกลไหมคะคิวเราไกลไหม
ลงทะเบียน
ได้มีการคุยกันไหมว่าอะไรยังไงบ้างไหม
ก็ถามว่ามีการคุยกันไหม คือเรา ก็มีบ้างนิดหน่อยมั้งแต่ว่าไม่ได้แบบยังไม่ได้ระบุอะไรชัดเจนนะเนาะ
เหมือนก่อนหน้านี้ปัญหาเราคือว่าไม่รู้ว่าจะไปอยู่บ้านตรงไหนเพราะเหมือนอยู่คนละฝั่งกัน
โอเค
ตอนนี้ตกลงกันเรื่องนี้ได้หรือยัง
คือนั้นมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆล่ะแต่ว่ามันก็เป็นประเด็นนะเนาะ ตกลงได้หรือยังเดี๋ยวรอดีกว่าว่าถ้ามัน <laughs> บอกไม่ได้จริง
เวลาเขาแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเราจะจับผิดได้ไหม
ปกติเขาไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ไง ปกติพี่แดนไม่ค่อยเซอร์ไพรส์สมมติว่า ของขวัญวันเกิดอยากได้อะไรเขาก็จะบอก
จะบอกตรงๆ
จะบอกเลยว่าแบบเอาอะไรเดี๋ยวพี่จะซื้ออันนี้ให้นะอะไรเงี้ย
แล้ว13นี้ยังไงอะคะ
วันเกิดเหรอครับ
ใกล้ละ
มีแล้วของขวัญน่ะ
นี่เอาแสดงว่าถามเขาแล้วว่าเขาอยากได้อะไร
ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่ถามแต่อันนี้มั่นใจ อันนี้รู้ว่าเขาจะกรี๊ดกราด13 นี้รอดู
แหวนหรือเปล่าแหวน เตรียมนิ้วรอเลยลูก
ถามพี่แดนชิ้นใหญ่ไหมคะ
นะครับ
ชิ้นใหญ่ไหมคะ
กี่กะลัด
13 นี้รอดู
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ